สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาต่อกันที่เหตุการณ์สำคัญตอนหนึ่งเลย
ค่ะ เริ่มต้นเรื่องก็คือ ผู้เฒ่าชุยนี่ เออ แกตกตะลึงมากเลยนะ
ครับ เห็นภาพเลย คือแกยืนอยู่หน้ากองศาสตราวุธล้อมค่าแบบเยอะมากที่ Yan Zhaoge เอามาให้ดู
ใช่ค่ะ แล้วแกก็ถามย้ำเลยนะว่า นี่ เหยียนเจ้าเกินหลอมเองจริงๆหรอ ไม่ใช่ว่าไปเก็บรวบรวมมาจากไหนใช่ไหม
เพราะมันดูไม่น่าเชื่อถือมากๆเลยนะ ใครจะมานั่งหลอมของระดับนี้เยอะแยะ
นั่นสิคะ แล้วคำตอบของเหยียงเจ้าเกอก็ยิ่งเข้าไปใหญ่เลย
ตอบว่าไงครับ
เขาก็บอกสบายๆเลยค่ะว่าหลอมเอง เพราะแบบไม่สนใจจะเสียเวลาไปเก็บอาวุธระดับต่ำพวกนี้หรอก
โห คำตอบนี่มันสวนทางกับความคิดคนทั่วไปเลยนะ การหลอมอาวุธเนี่ยมันต้องใช้ทั้งเวลาทั้งพลังงานเยอะมาก
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะระดับล้ำค่าเนี่ยถึงจะเป็นแค่ระดับต่ำสุดก็ตามเถอะ ผู้เชี่ยวชาญเก่งๆเขายังไม่ทำกันเลย มันไม่คุ้ม
ผู้เฒ่าชุยแกก็เลยต้องซักต่อสิครับว่า ใช้เวลาหลอมนานแค่ไหนกันแน่ไอ้16 ชิ้นเนี่ย
แล้วคำตอบก็คือ ไม่ถึงเดือนค่ะ
ฮะ ไม่ถึงเดือน
ค่ะ แล้วที่สำคัญคือเขาบอกว่าเป็นแค่เวลาว่างจากการฝึกฝนตามปกติด้วยนะ
โอ้โห อันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยสิครับ ใครจะเชื่อล่ะเนี่ย
ไม่มีใครเชื่อเลยค่ะ ตอนนั้นทุกคนก็คงคิดว่าเหยียนเจ้าเกอคงพูดเกินจริงไปหน่อยแบบ รักษาหน้าอะไรทำนองนั้น เพราะมันดูเป็นไปไม่ได้เลยจริง ๆ ด้วยวิธีที่เขารู้จักกัน
จนกระทั่ง
จนกระทั่งเหยียนเจ้าเกอพูดออกมาประโยคหนึ่งที่ทำให้ทุกคนแบบตะลึงยิ่งกว่าเดิมอีก
ประโยคว่าอะไรครับ
เขาบอกว่า แน่นอนถ้าใช้เตาผลึกนอกมันก็ต้องเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แต่ใครบอกล่ะว่าเตาผลึกในจะทำไม่ได้
เตาผลึกใน
ใช่ค่ะคำนี้แหละค่ะ ผู้เฒ่าชุยนี่ถึงกับเสียงสั่นเลย ถามย้ำว่า ใช่ ใช่เตาหลอมในตำนาน จากยุคก่อนมหาภัยพิบัติหรือเปล่า
โอ้โห เรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย เตาผลึกในนี่มันเหมือนเป็นของในตำนานไปแล้ว คิดว่าความรู้เรื่องนี้มันหายไปพร้อมกับอารยธรรมยุครุ่งเรืองนู่นเลย
ใช่ค่ะ หลังเหตุการณ์มหาภัยพิบัตินั่นคือ ความรู้ดีๆ เทคโนโลยีสุดยอด หายไปเยอะมาก เตาผลึกในนี่ก็เหลือแค่เรื่องเล่าจริง ๆ
และเหยียนเจ้ากือไปเอามาจากไหนล่ะครับเนี่ย
เขาอธิบายว่าบังเอิญไปเจอซากโบราณสถานแห่งหนึ่ง แล้วในนั้นมีวิธีการสร้างเตาผลึกในอยู่ แต่ว่ามันไม่สมบูรณ์
อ๋อ ก็เลยเอามาศึกษาต่อยอดเอง
ใช่ค่ะ เอามาปรับปรุงพัฒนาต่อเอง ไอศาสตราวุธ 16 ชิ้นนั้นน่ะ คือผลจากการทดลองขั้นต้นเท่านั้นเอง
สุดยอดเลย แล้วเขาอธิบายความต่างไหมครับว่าเตาผลึกในมันต่างจากเตาผลึกนอกที่ใช้กันทั่วไปยังไง
เขาชี้ให้เห็นความแตกต่างพื้นฐานเลยค่ะ คือเตาผลึกนอกเนี่ยมันต้องใช้พลังงานเยอะมากในการหลอม แต่เตาผลึกในใช้หลักการที่ต่างออกไปทำให้มันมีประสิทธิภาพสูงกว่าเยอะ โดยเฉพาะกับการหลอมอาวุธระดับต่ำถึงกลางนี่ทำได้เร็วกว่ามาก
ตอนนี้เขาก็เลยหลอมได้แค่ระดับต่ำก่อน แต่เป้าหมายคือพัฒนาต่อไปเรื่อย
ถูกต้องค่ะ เขาตั้งเป้าว่าจะพัฒนาให้หลอมระดับกลาง ระดับสูง หรือแม้กระทั่งศาสตราวิญญาณเลยทีเดียว
ศาสตราวิญญาณ นี่คืออาวุธที่มีพลังพิเศษในตัวมันเองเลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่คมหรือทนทาน
ใช่ค่ะ เป็นของระดับสูงไปอีกขั้นเลย แล้วจังหวะนั้นน่ะ อาหูผู้ติดตามก็ยกเตาหลอมจริง ๆ เข้ามาให้ดูเลย
ตัวเป็นเต็นเลยเหรอครับ ขนาดไหนเนี่ย
ใหญ่เหมือนกันค่ะ สูงเท่าๆคนเลย ผู้เฒ่าชุยถึงแม้จะไม่เคยเห็นของจริงมาก่อน แต่พอเห็นปุ๊บก็รู้ทันทีเลยว่า นี่มันไม่ใช่เตาผลึกนอกแน่
แล้วปฏิกิริยาคนอื่นๆล่ะครับ พอเห็นเตาจริง ๆ เข้าไปนี่
ๆ โอ้โห อึ้งกันหมดเลยค่ะ ทุกคนตกตะลึง แม้แต่ซือคงฉิงที่ปกติจะนิ่งๆ เย็นชา ก็ยังแบบมีอาการประหลาดใจออกมาให้เห็นเลย
ส่วนศิษย์คนอื่นๆ คงตื่นเต้นกันน่าดูเลยสิครับ
ใช่ค่ะ เริ่มมีเสียงฮือฮา เริ่มคิดไปถึงอนาคตแล้วว่า ถ้าสำนักกวางเฉิงซานผลิตศาสตราวิญญาณได้เยอะๆ จริงๆแล้วก็
มันจะเปลี่ยนเกมเลยนะเนี่ย สำนักจะมีอาวุธที่เหนือกว่าคู่แข่งในระดับเดียวกันแบบเทียบมิดติดเลย
ถูกต้องค่ะ มันคือความได้เปรียบมหาศาลเลย
แล้ว Yan Zhaoge ก็ยังบอกอีกด้วยใช่ไหมครับว่าที่เขาจะไปขุบเหมมังกรผนึกเนี่ย นอกจากภารกิจปกติแล้ว
ใช่ค่ะ เขามีเป้าหมายแฝงด้วย คือต้องการใช้สภาพแวดล้อมพิเศษที่นั่น กับเมล็ดเพลิงแท้หลี มาช่วยพัฒนาเตาผลึกในต่อให้สมบูรณ์ขึ้นไปอีก
ตรงนี้มันแสดงให้เห็นเลยนะว่า มุมมองของ Yan Zhaoge นี่มันกว้างไกลกว่าเรื่องส่วนตัว หรือการเอาชนะใครบางคนอย่างเย่จิงไปเยอะเลย
ใช่เลยค่ะ คือเขามองไปที่การยกระดับสำนักโดยรวมเลย การนำเทคโนโลยีระดับตำนานแบบนี้กลับมาได้เนี่ย มันเป็นคุณูปการที่ยิ่งใหญ่กว่าการเอาชนะคะคานส่วนตัวมาก
แต่ผู้เฒ่าฉุยแกก็คงอดห่วงไม่ได้ เรื่องความลับนี่มันใหญ่มากเลยนะ
ๆ แน่นอนค่ะ แกก็แสดงความกังวลออกมา แต่ Yan Zhaoge ก็ทำให้วางใจได้นะ
บอกว่าไงครับ
เขาบอกว่าไม่ต้องห่วง ปรมาจารย์ก็คืออาจารย์ของพ่อเขาน่ะ กับพ่อของเขาเองอ่ะทราบเรื่องนี้แล้วเรียบร้อย
อ๋อ ระดับบนสุดรู้แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้พ่อของเขาก็เป็นคนรับช่วงดูแลการพัฒนาเตานี้ต่อไปแล้วด้วย เตาที่เอามาโชว์วันนั้นน่ะ เป็นแค่ของจำลองที่เขาเก็บไว้ศึกษาต่อเฉย
โล่งออกไปเปราะหนึ่งสินะครับ แล้วเหมือน Yan Zhaoge จะบอกผู้เฒ่าฉุยด้วยว่า ไม่ต้องรีบไปรายงานเรื่องนี้ ผู้เฒ่าฉุยเอง
ๆ ใช่ค่ะ Yan Zhaoge พูดถึงตำแหน่งรักษาการผู้เฒ่าของผู้เฒ่าชุย แล้วก็ยิ้มแบบอ่านยากนิดนึง พร้อมกับพูดเป็นนัยยะถึงบทบาทที่อาจจะถูกมองข้ามไปอะไรทำนองนั้น
น่าสนใจมากเลยครับ สรุปแล้วการกลับมาของเตาผลึกในโดยฝีมือ Yan Zhaoge เนี่ย มันเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่จริง
ใหญ่มากๆค่ะ มันมีศักยภาพที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้สำนักกวางเฉิงซานแบบก้าวกระโดด แล้วก็อาจจะเปลี่ยนดุลอำนาจในยุทธภพไปเลยก็ได้
แต่ประเด็นที่น่าคิดต่อ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องอำนาจภายนอกอย่างเดียว คำพูดทิ้งท้ายของ Yan Zhaoge เกี่ยวกับตำแหน่งรักษาการผู้เฒ่าของผู้เฒ่าชุยเนี่ย มันกำลังบอกใบ้อะไรเกี่ยวกับการเมืองภายในสำนัก หรือพลวัตอำนาจที่ซับซ้อนอยู่หรือเปล่าครับ ที่น่าติดตามมาก ๆ ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบการเจาะลึกไว้เท่านี้ก่อนนะครับ
ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ